สวัสดีครับนี่วันนี้เราก็จะมาล่องแก่งกันนะน้องๆ อ้าวโอ้ยกิจกรรมใหม่ของเรานะเดี๋ยวเราไปรอดูกันเลยดีกว่าว่าเวลาลงน้ำแล้วเวลาเจอแก่งโหดๆนี่สนุกไหมนะที่นี่ก็เล่นได้ตั้งแต่2 ขวบขึ้นไปนะน้องๆเดี๋ยวน้องเปา3 ขวบแล้วเล่นได้แล้วเดี๋ยวไปรอดูกันเลยดีกว่าว่าจะสนุกไหมโอเค นี่ไปแล้วน้องๆเห็นไหมนี่มาในกลุ่มเรามากัน11 คนนะโอ้ยดูวินเป็นไงชอบไหมเดี๋ยวรอนะ โอ้ยน้องเปาได้ดีลูก เดี๋ยวเรามารอดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะ ไปแล้ว <laughs> เปา โอ้ย <laughs> เปาบ๊ายบาย ไปแล้วน้องๆล่องไปแล้วนะ โอ้ยโอ้ยน่าเล่นมากเลยน้องๆบรรยากาศดีนะ โอ้ นี่ค่าเรือก็คนละ200สำหรับผู้ใหญ่นะน้องๆเด็กก็คนละ100 150นะแล้วแต่ขนาดแล้วแต่อายุความสูงนะน้องๆอุ้ยนี่ไงเป็นไงเป็นไงเป็นไงไปแล้วโอ้ โอ้ วิน <laughs> นี่เราป่ามาแล้วพี่เราป่ามาแล้ว โอ้น้ำเย็นมากเลย น้ำเย็นมากเลยน้อง ใช่เป็นน้ำจากบนเขื่อนมานะน้องๆแล้วเขามาล่องแพมีน้ำทั้งปีใช่ไหมครับ มีน้ำทั้งปีนะเราเล่นได้ตลอดนะน้องๆไม่ว่าจะตอนไหนใช่ไหมครับ หน้าแล้งหน้าฝนยิ่งหน้าฝนนี่น้ำยิ่งเยอะเลย อ๋อก็เท่านี้นะครับ อ๋อเขาปล่อยมาเท่านี้ นี่อ้าวโดนมา เออ เล่นอะไรกันอะคันลำนั้นล่ะ นี่พี่บ่าวไปอีกคนแล้วพี่บ่าวไปอีกคนแล้ว เฮ้ย แล้ววิน ชอบไหม นี่ <laughs> แม่จับดีๆนะอะไรไม่ปีเปลี่ยนนะ
นั่งตามสบายก่อนครับอย่าเก่งอย่าเก่งเดี๋ยวตะคริวกิน
แม่ไม่ต้องเก่งนะ
นั่งตามสบายก่อน ไม่ต้องเก่ง
แม่ไม่ต้องจับเดี๋ยวตะคริวกิน
ไม่ต้องจับเข้าไปจับตอนลงแก่งนั้นตอนลงแก่งค่อยจับ บางคนกว่าจะถึงตะคริวกินนะ
เขาพี่เขาบอกนะว่าระหว่างถ้าเรามีอายุหน่อยอ่ะเราไม่ต้องเก่งมากนะเดี๋ยวว่ากล้ามเนื้อเรามันจะเป็นตะคริวนะน้องๆ
เราค่อยไปจับตอนนวด
เรารอไปจับตอนนี้มันเจอแบบร่องโหดๆหน่อย
ใช่
ใช่ไหม
ไปเรื่อยครับไม่ต้องรีบไปไปเรื่อย
ไปเรื่อยๆโอ้สบายจังเลยมีคนพายให้ด้วย <laughs> ผมพ่อสบายนะมีพี่สตาฟพายให้นะพ่อต้องถ่ายนะน้องๆนี่โอ้บรรยากาศดีนะนี่เรามากัน6
ถ่ายไป
ลำ11 คนนะน้องๆและรวมพี่สตาฟอีก2 คนนะครับเป็น13 คน นี่ <laughs> พี่มาวินอยู่ไหนอ๋อพี่วินอยู่ข้างหลังนู่นเลยนะพี่มาวิน
เมื่อกี้เรือเรา adventure สุดแล้ว
<laughs> แล้วไปชนทำไมอะปตมอ
ไม่มันเป็นจังหวะตรงนั้นน้ำแรงพอดี
อ๋อมันน้ำมันไหลมันพาเข้าหนึ่งนั้นนะ อ๋อนี่เริ่ม
เลือกกระทางกันดิมันเข้ากลาง
อู้นี่มีสาลงสาหร่ายทั้งน้องเทียบเลย เบา <laughs> ร้อนไหมลูกร้อนไหมไม่ร้อนนะโอเคยังสู้อยู่ <laughs> ยังสู้อยู่นะนี่ข้างหลังนะน้อง โอ้ โอ้นี่บรรยากาศดีนะนี่ตอนนี้ก็11เที่ยงครึ่งนะน้องๆบรรยากาศก็ไม่ได้ร้อนมากนะแต่พออยู่ในน้ำก็เย็นอยู่ นี่น้องๆได้ยินเสียงน้ำแล้วข้างหน้าแก่งแรกนะ นี่อันนี้แก่งแรกนะจะถึงแล้วนะแก่งแรกเตรียมตัวให้พร้อม <laughs> ตามลายมาตามลายมา
แก่งแรกแก่งแรก
นี่ แก่งแรกนะน้องๆเอาแล้วนะเริ่ม adventure แรกเราแล้วนะ เต็มตัว <laughs> ตัวให้ดี อู้นี่ข้างหน้าข้างหน้านะน้อง <laughs> นี่ถึงแล้ว
ทีละลำนะครับลงทีละลำ
เอาแล้วลำแรกของเราถึงแล้ว โอ้เอาแล้ว เฮ้ย โอเคเอานี่รอดูคนลงมาแล้วลงมาแล้วแม่อมลงมาแล้วแล้วลงมาแล้ว จับไม้ไว้ นี่แม่อมลงมาแล้วลำต่อไปนะน้องๆนี่มาแล้วลำที่สอง
มาหาผมเลยไปมานี่เลยไปมาตรงนี้เลยครับไปมานี่
<laughs> <laughs> ติดแล้วน้องๆติดแล้ว โอเค โอเค <laughs> นี่ติดไปแล้วนะลำ ของยายนะติดไปแล้ว เฮ้ยไปแล้วนะเขามีพี่คอยดูแลอยู่นะน้องๆไม่ต้องกลัวนะมีคนคอยดูแลเรานะ มาแล้วพี่มาวิน พี่บ่าวพายซ้าย ติดกันแล้ว นี่ออกมาได้นะของเปไฟของพี่มาวินออกมาได้แล้วนะ โอเค โอเค นี่ไปแล้ว ดีของน้าโอมนะของน้าโอมติด แล้วน้องๆติดลำนี้ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวพี่เขาไปช่วยนะพี่เขาไปช่วยดึง
อะไรกันพะแนวเยอะ
นู่นไง ดีแล้วลงข้างหน้านี่ข้างหน้า ไปเลย <laughs> อ้าวเดี๋ยวตาเราแล้วน้อง เราแล้วเดี๋ยวตาเราลงแล้วเรามากับพี่สตาฟนะเขาคอยดูแลนะน้องอ่าน เชือกด้วยเอาไปเลย แล้ว โอ้ โห นี่น้ำเย็นมาก โอ้ไปข้างหน้าแล้ว สนุกดีนะถ้าหาวันเวลาว่าง
มาทางซ้ายครับทางซ้ายทางซ้าย
ทางซ้ายทางซ้าย
ออกมาทางซ้ายเลย ตรงนั้นติด
ปึ๊บ นี่แก่งเล็กๆน้องๆนี่แม่โอมกันพี่มาวินไอ้น้องเปานะ <laughs> นี่เอา
ไปหน้าเร็วดันไปหน้าเร็ว
ดันไปหน้าเร็ว ติดแล้วอีกนิดเดียวอึ๊บอึ๊บ อึ๊บโอ้ โอ้ นี่ไปแล้วเราก็ผ่านมาได้น้องๆ
หลุดแล้วหลุดแล้ว
เสร็จแล้ว อ๋อเรือปลาสองลำแล้วนะน้องๆนี่พี่มาวินอาวิน <laughs> นี่ลงมากันแล้วเนาะ ยังไงสู้ไหมสู้ไหมสู้ โอเค <laughs> แม่พายเองดีกว่า เอาไปครับโอ้เดี๋ยวอยู่สูงมากเลยนะน้องๆดูดิรีสอร์ทโอ้แต่วิวดีนะนี่แล้วก็มีน้ำให้เล่นด้วยนะมีแก่งเล็กๆตรงนี้ด้วยนะ โอ้นี่สวยนะบรรยากาศดีมากเลยแพงไหมครับคืนหนึ่งที่นี่
แล้วแต่ห้องเล็กห้องใหญ่
อ๋อมีเต็นท์ด้วยมีแคมป์ด้วยน้องๆนี่ โอ้ต้นน้ำรีสอร์ทนะอยู่ตรงนี้ที่นี่ก็คือล่องแก่ง เขาเรียกว่าล่องแก่งอะไรครับป่าพยอมใช่ไหมครับ
แข่งกับพะโยม
ที่นี่เป็นล่องแก่งป่าพยอมจังหวัดพัทลุงนะน้องๆมาก็มาเที่ยวกันได้
ฝั่งนี้ก็นคร
ใช่อันนี้ฝั่งนู้นนครนะฝั่งนี้พัทลุง <laughs> อยู่ติดกันเลยนะ
น้ำก็เป็นแค่
ใช่และข้างบนนู้นก็เป็นอ่างเก็บน้ำนะที่เราเคยไปถ่ายกันเล่นว่าวน้องๆแล้วก็จังหวัดข้างบนนะเขาเรียกว่าจังหวัดตรังแล้วโอ้วันนี้เดี๋ยวเราไป3จังหวัดเลยนะ ว่าจบแล้วล่องแก่งนี่เดี๋ยวเราไปแพต่อนี่เอานี่มีแก่งแล้วมาแล้วโอ้ นี่แก่งน้องๆแก่งที่2นะ นี่แก่งที่2ไปแล้ว โอ้ โอ้อันนี้ได้เปียกอันนี้ได้เปียก โอ้แก่งนี้สูงน้องๆดู แก่งนี้สูงนะ แก่งนี้ใช้ได้เลยมาแล้วลำแรกผู้พิชิตของเรา มาแล้ว มาแล้ว โอ้ ลำแรกผ่านไปแล้ว เกือบชนเกือบชนตอหม้อ รอก่อนรอก่อน นี่มาอีกแล้วผู้พิชิตลำที่2ของเรานะ เรามาทั้งหมด6ลำนะน้องนี่น้องเปากับแม่โอมอยู่ตรงนี้นะเป็นอยู่ในเรือสตาฟนะ ยกมือ เพชรไม่ต้องยกมือเพชรจับ มาแล้ว ลำที่2เราจับดีๆ มาแล้วนี่พี่มาวินกับลุงบ่าวนะ มาแล้วมาแล้ว จับดีๆวินจับดีๆมาแล้ว ว้าว เหลืออีกลำหนึ่งนะเหลือป้าอ้อมนะป้าอ้อมมาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ระวังต่อหม้อ เหลืออีกลำนึงเหลือแม่โอมเหมือนน้องเปานะ นี่ดิ มาแล้ว ลงมาแล้วเปียกเลย โอ้ยเปาไม่กลัวเลยนะเยี่ยมเลยเก่งมาก <laughs> ผ่านไปได้ด้วยดีนะคือแก่งที่สองแล้วน้อง อันนี้แก่งสามแล้วใช่ไหม อ๋อข้างหน้านี่แก่งสามแล้วนะ นี่อันนี้เดี๋ยวรอดูโอ้ นี่แก่งข้างหน้ามีแก่งที่สามแล้วเตรียมตัว <laughs> แก๊งเรานะแก๊งเรานี่ทำอะไรกันเนี่ยเขาจอดอยู่ฝั่งโน้น
จะจอดแล้วมันจอดไม่ได้ไง
แล้วนะนี่คือแก่งที่สามนะน้องๆนี่เตรียมตัว เตรียมตัว เป้า ไปแล้ว วู้ อ้าว โอ้ ลงไปแล้ว เอ้ยพี่เบา วู้ นี่เราสุดท้าย อ้าวจู วู้ อ้าวตาเราแล้วน้อง ตาเราแล้วไปเลย ไปเลยวู้ ไปนู่นแล้วโอเค บรรยากาศร่มเย็นดีนะตรงนี้ร่มรื่นดี อากาศดีใช้ได้เลย <laughs> ติดอีกแล้วคู่นี้
เดี๋ยวมันผ่านไม่ให้ใครโลยนี่มันหวามันไม่
<laughs> อ้าววิน นี่แก่งเล็กๆนะน้องแก่งเล็กๆนี่ลงแล้ว ชนแล้วชนแล้ว แรงกว่า
ดัน
ป้าอ้อมนี่ขาประจำเลยนะ ขาประจำเลย ไปไหน นี่มาแล้วโอ้ เสียวไหมบิน
จนก็แล้วอัน
เสียวไหม <laughs> เสียวนะพี่บอก
สนุกไหมลูก
สนุกนะเปลี่ยนบรรยากาศบ้างทำอะไรแบบ adventure อย่างนี้บ้างใช่ไหม
เหนื่อย
เหนื่อย
ดีนะกิน KFC มาไม่ใช่ห้าดาวมา
คนพายนะเหนื่อย
อะไรคนนั้นอ่ะเก็บหอยอ่ะ
เปาเป็นไงบ้างกลัวไหมเปากลัวไหม กลัวเหรอ <laughs> สนุกไหม เปาไม่กลัว
ลูกไม่กลัวแม่ไม่แม่
<laughs> แม่กลัวกว่าลูกอีกนะน้องๆพี่สตาฟก็บอกนะ <laughs> เดี๋ยวเราก็ล่องไปเรื่อยๆนะ นี่ในแก่งเล็กๆอีกแล้วเราเจอแก่งเล็กๆฝั่งนู้นเลยฝั่งนู้นเลย ฝั่งนู้นเลยครับ
ไปฝั่งนู้นเลยฝั่งนี้ติด
<laughs> เดี๋ยวจะหมดแรงกันซะก่อน อันนี้เริ่มผิวกันแล้วพายเริ่มผิวกันแล้วเริ่มรู้แล้วว่าต้องพายไง <laughs> เริ่มผิวแล้ว พี่บ่าวเข้าไปทำไมในป่านะ
ไปแย่งซีนคนอื่นเขา
<laughs> สนุกไหม
สนุกครับ
นี่สนุก ได้เปลี่ยนกิจกรรมบ้างนะ ได้ทำอะไรที่ไม่เคยทำบ้างสนุกดี อันนี้เดี๋ยวเผื่อมันหลุดมือเราไงเขาก็เลยให้ขวดนี้มาห้อย ไอ้นี่ไว้ในกล้องไว้น้องๆเผื่อของเราหลุดมืออันนี้มันจะได้ลอยไว้
คุณกลัวแต่กามแค้นขึ้นมาดอกมันกามแค้นขึ้นแหมขึ้นมา
<laughs> เดี๋ยวไปเล่นน้ำข้างบนอีก อ้าวเจอแก่งแล้วน้องแก่งเล็ก
เล่นน้ำข้างหน้า
อ๋อเดี๋ยวไปจอดเล่นน้ำข้างหน้านะ
เราได้ครึ่งทางไปจอดเล่นน้ำเลย
ได้ครึ่งทางไปจอดเล่นน้ำกันน้องๆเดี๋ยวเราไปเล่นน้ำกัน อ้าวถึงแล้วแก่งเล็กๆอีกแก่งหนึ่ง
เล่นน้ำแล้วก็ไปต่อตื่นเต้นอีกทีนึง
เล่นน้ำแล้วก็ไปต่อแล้วก็ไปตื่นเต้นอีกทีนึงอ้าวตอนนี้ตื่นเต้นก่อนอุ้ยลงมาแล้ว โอ้โห พอได้นะน้องมันก็ไม่ได้น่ากลัวหวาดเสียวเลยนะเด็ก2 ขวบเล่นได้นี่ถือว่าโอเคเลยนะใครก็เล่นได้นะน้องๆนะ
ขวบหนึ่งผมพามันลงมาแล้ว
ใช่
ขวบหนึ่งก็ลงได้
เด็กขวบหนึ่งก็ลงได้นะน้องๆแต่ก็จะลำบากแม่เขานะเขาต้องคอยอุ้ม หรือไม่ก็ต้องมีกระเป๋านะฮะ กระเป๋าที่สะพายลูกไว้สะพายเด็กไว้นั่นแหละลงได้
ไปกันหมดแล้ว
โอ้โห อีกลำหนึ่งยังไม่โผล่เลยนั่นมาแล้วมาแล้ว นี่ถึงแล้วนะน้องกึ่งกลางนะเขาให้จอดเล่นน้ำได้ตรงนี้นะ ตรงนี้เราจอดเล่นน้ำได้เราเล่นน้ำกันก่อน นี่มาแล้วน้อง ลำที่สอง นู่นมี พี่น้องว่าพี่มาวินมาแล้วนะ ตรงนี้เขาจอดให้เล่นน้ำได้นะน้องๆมาครึ่งทางแล้วเขาจะจอดให้เราเล่นน้ำตรงนี้ได้นะ มีร้านอาหารด้วยนี่มีของกินได้ลูกชิ้นนะน้ำเนิ้ม วิน <laughs> ร้อนนะ นู่นเข้าไปเลยเข้าไปจอดข้างในเลย ไปไหนไปไหนไปไหน โอ้ยลูกน้อง เล่นน้ำแล้วนี่พี่วินเล่นน้ำแล้วพี่วินวางลอยตามน้ำไปนะลูก <laughs> โอ้นู่นอ๋อนี่สีน้ำเงินไม่ใช่ของเรานะนู่นสีแดงข้างหลังของเรา นู่นมาแล้วนะ โอ้ยน้ำไม่เย็นนะอุ่นๆนะอู้สบายเลย น้ำใสมากเลยน้องๆเนี่ยน้ำใสมากเลยนะดูดิ เห็นมือพ่อเลยเห็นไหม น้ำใสมากเลย นี่เป็นไงบ้างสนุกไหม <laughs> สนุกไหม เปาไม่กลัวเลยนะน้องๆเอาเปาสู้นะเปาชอบนะแบบนี้ใช่ไหมชอบไหม โอ้ยวินก็สบายตัวแล้วนะเล่นน้ำแล้วได้เวลาเล่นน้ำ <laughs> โอ้ <laughs> เย็นเจี๊ยบหรอเพราะไม่เห็นเย็นเลย น้ำสบายออก ไม่เย็นนะไม่เย็นนะน้องๆนี่โต้ลมระวังไหลไปตามน้ำนะลูก <laughs> ไม่เป็นไรนะที่นี่เขามีชูชีพให้นะทุกร่องนะทุกแก่งนะน้องๆเขาจะมีชูชีพให้เราใส่แล้วก็หมวกกันน็อกนะ ให้เราใส่ไว้กันเผื่อมันกระทงกระแทกอะไรนะมันจะได้ไม่มีปัญหานะ
วินอ่ะ ตอนด่านสามอ่ะกรี๊ดเป็นผู้หญิงเลย
<laughs>
พี่บอกเฮ้ยผู้หญิงชายวะเนี่ย
พี่มาวินนะเนี่ยลุงบ่าวเซลนะพี่มาวินนะตอนแก่งสามนี่ร้องกรี๊ดเลยนะ <laughs> สนุกเขาแหละเนาะ เล่นน้ำมา3 คนแล้วอ้าวโดนเลย <laughs> 1 2 3 <laughs> ทิ้งตัวเลยนะน้องๆ ดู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 โอ้สุดยอดเลย วินชนะลูก นี่เราพัก ตรงระหว่างทางน้องๆครึ่งทางแล้วนะเขาถึงจะให้เราพักนะแล้วก็กินน้ำมีน้ำขายมีอะไรขายอันนี้น้องเปาก็กินแล้วหิวข้าวใช่ไหม
แม่ไม่ได้บอกนะ
ฮะไม่บอกอ่ะ
มันไม่บอกกับ
ไม่บอกเหรอ มาวิน <laughs>
นี่พ่อ
เออป้ออย่าป้อ ป้อไปเองแล้วรอบนี้
เปลี่ยนบ้างเปลี่ยนบรรยากาศบ้างนั่งเบื่อแล้ว
<laughs> นี่
ลงตามเลยครับลงตามไปเลย
โอ้ยจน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  ติดแล้วบอมติดแล้ว เออวินลุก พี่มาวินล่วงแล้ว
ไอ้วินหล่นไปแล้ว
นี่ป้าอ้อมนั่งสบายแล้วนะรอบนี้ โอ้มีมาวินไปแล้ว
เอาวินหล่นดีฟันหายเลยเหรอ
เราน่าจะโหลดเยอะเรือลำนี้ ครับ
ที่การเป็น
ใช่ ลงแล้วลงแล้ว
ลำเลยลำเลย
นี่เป่าจับแน่นๆเป่าจับแน่นๆ โอ้ย
เราไม่กลัว
โอ้ยเสียงอ่ะ
เราไม่กลัว
เขาไม่เปียก
เราไม่กลัว
เขาไม่กลัวด้วยโอ้ยเก่งจังเลย โอ้ยจับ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 โอ้ ตลกไอวินจังเมื่อกี้ บรรยากาศดีมากเลย
ไม่มีมือด้วย
โอ้โอ
ไม่มีมือด้วยอ่ะ
จับก็ มีเต็นท์ด้วยโอ้ย ว้าว เขาไม่กลัวเลยอ่ะ
กลัว
ไม่กลัวเลยเหรอแม่กลัวอยู่คนเดียว
แม่
ใช่รอก่อน โดนเลยโอเคไปแล้วไป นู่นเราไปแล้ว นู่นพ่อกับพี่วินมาแล้วนะน้องๆนู่นไง หมวกเหลืองกันมาเลย <laughs> ไปแล้ว
เอาหน่อย เอาหน่อย
ไปแล้วค่ะ
ว้า
โอ้บรรยากาศดีมากเลย
เขาไปไหนแล้ววะ
พ่อหายไปแล้ว เปาไม่กลัวเลยอ่ะไม่กลัวอยู่คนเดียว
ไม่กลัว
เปาดังชิวมากเลยอ่ะ
ฝั่ง เนี้ย
แบบนี้เลยเหรอโอ้ โห
เขาไปไหนแล้ว ว่าไหนสิ
นี่ก็แบบว่าเอาไป
โอ้เป็นเพียงหัวเจ้า
ต้องใส่ขอบคุณทางไม่ส่วนนะ
โอ
ลุง้ พ่อไปไหนแล้วพ่อ
เอาลงตามมาฝั่งนี้เลยนะครับ
ว้า
พ่อไปไหนแล้วว่า
ว โอ้หายแล้ว
ตายแล้ว
ว้าว
มันลึกมากเลย
ลึกมากเลยเหรอคะ
อยู่บ้านขึ้นมารับโรงเรียนดี
ลึกมากเลยเหรอครับอั่งเปา
ไปแล้ว
อืมโอ้แล้วพี่ๆก็เล่นน้ำกัน นี่เราก็เสร็จแล้วล่องแก่งกำลังเตรียมตัวขึ้นรถกันน้องๆโอ๊ยโอ๊ย
อ้าวตอนนี้เราก็มาถึงกันแล้วน้องๆนี่เขาเอาแพขึ้นไปแล้วนะนี่เรามาถึงข้างล่างแล้วเริ่มมีให้เล่นน้ำนิดนึงนะ ยังไงสนุกไหมเปาสนุกไหมลูกโอ้โหนี่สามคนเลยนะพี่เพชรพี่ปอยพี่มาวิน <laughs> นะตอนนี้เราก็ล่องแก่งกันเสร็จแล้วนะน้องๆเป็นไงสนุกกันไหม สนุกนะล่องแก่งนะประมาณ2 ชั่วโมงนะน้องๆถ้าผู้ใหญ่คนละ100นะเอ้ยคนละ200นะส่วนเด็กนี่ก็คนละ100นะแต่ นี่ที่เรามาล่องคือรีสอร์ทระฆังทองโฮมสเตย์นะน้องๆยังไงก็ใช่ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง
แต่เป่าที่ตรงวิน
น้องอ่างเปากับพี่มาวิน
นะน้องเปากับพี่มาวินนะโอเคบ๊ายบาย